กลายมาเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกทวิตเตอร์หลังจากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เกาะอยู่บนต้นไม้ ลักษณะคล้ายกับงู3ตัวที่ชูคอเรียงรายกันอยู่ ตอนแรกใครๆก็คิดว่านั่นเป็นงู3ตัวที่พันขดเข้าด้วยกันอย่างแน่นอน แต่แท้จริงแล้วสัตว์ดังกล่าวนั้นกลับไม่ใช่งู อ้าว แต่มันกลับกลายมาเป็นผีเสื้อหนอนใบกระท้อน หรือว่าผีเสื้อยักษ์ซะอย่างนั้น ซึ่งเป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มาก โดยผู้โพสต์นั้นระบุว่าเป็นหนึ่งในผีเสื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่มีอายุเพียงแค่2สัปดาห์ เป้าหมายเดียวในชีวิตของมันก็คือการวางไข่และก็ปกป้องไข่จนกว่าจะฟัก ระหว่างนั้นมันก็จะพลางตัวเป็นงูอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า ชาวเน็ตที่ได้เห็นภาพดังกล่าวถึงกับงงตาแตกไปตามๆกัน เพราะภาพแรกที่เห็นปีกของผีเสื้อนั้นโผล่ออกมาบนต้นไม้ ดูยังไงมันก็งูจริงๆ แต่พอได้เห็นภาพผีเสื้อแบบตรงๆ ก็ถึงบางอ้อกันเลย เพราะว่าลวดลายบนปีกของมันนั่นเองที่ลวงตา และช่วยในการพรางตัวของเจ้าผีเสื้อชนิดนี้ แม้ว่าผีเสื้อชนิดนี้นั้นจะพบให้เห็นได้โดยทั่วไป แต่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นกระแสฮือฮาในประเทศไทยเมื่อปี 2553 ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ชายคนหนึ่งนั้นไปพบกับผีเสื้อชนิดหนึ่งมาเกาะกินใบของต้นขนุน แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่มากชาวบ้านจึงเชื่อกันว่านั่นมันเป็นผีเสื้อที่หายาก แต่ความจริงแล้วผีเสื้อชนิดนี้นั้นไม่ได้หายากแต่อย่างใด แต่เอาเถอะนะ รู้อย่างนี้แล้วถ้าเห็นของจริงขึ้นมา เราจะมองเห็นเหมือนในภาพคือเห็นเป็นงูจริงๆ หรือว่าจะมองเห็นเป็นผีเสื้อกันแน่